PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอนักเตะที่มีค่าตัวเป็นสถิติโลกมากกว่า 1 ครั้ง ถ้าพูดถึงเรื่องสถิติการถล่มประตูกระจายในวงการลูกหนัง เราคงต้องนึกถึงคริสเตียโนโรนัลโดหรือไม่ก็ลีโอเนลเมสซี่เป็นซะส่วนใหญ่ ซึ่งหนึ่งในสองคนที่กล่าวมา นอกจากจะมีสถิติการถล่มประตูกระจายแล้ว ยังเคยเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสถิติโลกอีกด้วย ซึ่งก็ได้แก่คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง ที่มีค่าตัว 80 ล้านปอนด์เมื่อปี 2009 หลังย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด โดยการมีค่าตัวสถิติโลกหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่การถูกจารึกว่ามีค่าตัวสถิติโลกมากกว่า 1 ครั้ง ถือเป็นเรื่องที่ยากจะได้เห็น ซึ่งในวงการลูกหนัง มีนักเตะที่มีค่าตัวสถิติโลกมากกว่า 1 ครั้ง อยู่เพียงแค่ 4 คนเท่านั้น ซึ่งจะมีใครกันบ้าง วันนี้ PLAYMAKER จึงจะขอนำเสนอ โดยนักเตะคนแรกได้แก่อัลคอมมอน สำหรับอัลคอมมอนคือนักเตะสัญชาติอังกฤษที่เริ่มต้นค้าแข้งเมื่อช่วงต้นยุคปี 1900 โดยค่าตัวสถิติโลกสำหรับการย้ายทีมของคอมมอนเกิดขึ้นเมื่อปี 1904 โดยย้ายจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมซันเดอร์แลนด์ด้วยค่าตัว 520 ปอนด์ส่วนสถิติโลกอีกครั้งของคอมมอนเกิดขึ้นในปีต่อมาในปี 1905 หลังย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาร่วมทีมมิดเดิลสโบด้วยค่าตัว 1,000 ปอนด์พร้อมยังเป็นผู้เล่นคนแรกที่มีค่าตัวทะลุ 1,000 ปอนด์ซึ่งผลงานของคอมมอนถือว่าทำออกมาได้ดี หลังยิงให้กับเดอะโบโลไป 65 ประตู ตลอด 5 ปีที่อยู่ค้าแข้งกับทีม คนที่ 2 เดวิดแจ็คสำหรับตัวของเดวิดแจ็คคือผู้เล่นสัญชาติอังกฤษที่เคยค้าแข้งกับพีมัส โบตัน และอาร์เซนอล ส่วนการย้ายทีมด้วยค่าตัวสถิติโลกครั้งแรกของเดวิดแจ็คเกิดขึ้นเมื่อปี 1920 เป็นการย้ายจากพีมัสไปร่วมทีมโบตันด้วยค่าตัว 3,500 ปอนด์ โดยการย้ายมาร่วมทีมโบตัน ตัวของเดวิดแจ็คอยู่ค้าแข้งราวๆ 8 ปี คว้าแชมป์ FA คัพไป 2 สมัย ก่อนที่ในปี 1928 เดวิดแจ็คจะทำการย้ายทีมด้วยค่าตัวสถิติโลกอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ได้ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 1,890 ปอนด์ เป็นผู้เล่นคนแรกที่มีค่าตัวทะลุ 10,000 ปอนด์ การย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่ เดวิดแจ็คก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยผลงานส่วนตัวลงเล่นไป 208 เกม ยิงไป 124 ประตู พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดไป 3 สมัย แชมป์ FA คัพ 1 สมัย และแชมป์แชริตี้ชิลด์อีก 3 สมัย คนที่ 3 ดิเอโก มาราโดน่าเจ้าของฉายาเสือเตี้ยในวงการลูกหนังอย่างดิเอโก มาราโดน่ามีค่าตัวเป็นสถิติโลกอยู่ 2 ครั้งด้วยเช่นกัน โดยในครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 1982 เป็นการย้ายจากโบคาจูเนียร์มาร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว 3 ล้านปอนด์เป็นการทำลายสถิติเดิมของเปาโล ลอสซี่ที่ย้ายจากวิเชนซาไปร่วมทีมยูเวนตุสด้วยค่าตัว 1.75 ล้านปอนด์แต่น่าเสียดายที่ช่วงเวลาในถิ่นคัมป์นูของเขามันสั้นไปนิดทำให้มาราโดน่ามีผลงานการลงเล่นให้กับทีมเจ้าบุญทุ่มไป 58 เกม ยิงได้ 38 ลูก พร้อมคว้าแชมป์ไป 3 โทฟี่ คือโกปาเดเล 1 สมัย โกปาเดลาลิก้า 1 สมัย และสเปนิชซูเปอร์คัพ 1 สมัย ส่วนการย้ายทีมอีกครั้งของมาราโดน่าเกิดขึ้นเมื่อปี 1984 โดยในครั้งนี้ย้ายจากบาร์เซโลนาไปร่วมทีมนาโปลีด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์พร้อมยังทำลายสถิติเดิมของเจ้าตัวเมื่อปี 1982 ที่ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาการย้ายมาร่วมทีมนาโปลีของเสือเตี้ยมีแฟนบอลได้แห่มาต้อนรับอย่างล้นหลาม มาราโดน่าค้าแข่งกับนาโปลีอยู่ 7 ซีซั่นก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของสโมสร ลงเล่นไปกว่า 259 เกม พร้อมซัดไป 115 ประตู พาทีมคว้าแชมป์ซีเรียไป 2 สมัย แชมป์โคปาอิตาเลีย 1 สมัย แชมป์ยูฟ่าคัพ 1 สมัย และแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนา 1 สมัย และคนที่ 4 โรนัลโด สุดยอดกองหน้าชาวแซมบ้ารายนี้ หลายๆ คนคงรู้กันอยู่ถึงความเก่งกาจของเขา โดยโรนัลโดเริ่มต้นแจ้งเกิดมาจากสโมสร PSV หลังกระหน่ำไป 54 ลูกจาก 57 เกมให้กับทีม ทำให้ในปี 1996 บาร์เซโลนาจะตัดสินใจดึงตัวโรนัลโดเข้ามาร่วมทีม ด้วยค่าตัวสถิติโลกที่ราคา 13.2 ล้านปอนด์ เป็นการทำลายสถิติเดิมของจานลุจิ เลนตินีเมื่อปี 1992 ที่ย้ายจากโตริโนไปร่วมทีม AC มิลานโดยค่าตัว 13 ล้านปอนด์ โดยช่วงเวลาของ R9 ในถิ่นคัมป์นูถือว่าสุดยอดมากๆ แม้จะอยู่ค้าแข้งได้เพียงแค่ซีซั่นเดียว ทิ้งผลงานการซัด 47 ลูกจาก 49 เกม พาทีมเจ้าบุญทุ่มคว้าแชมป์โกปาเดเล แชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพ และแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพก่อนที่ในปีต่อมา ปี 1997 โรนัลโดจะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในอิตาลี กับสโมสรอินเตอร์มิลาน ด้วยค่าตัว 19.5 ล้านปอนด์ ทำลายสถิติเดิมของอลันเชเลอร์ ที่ย้ายจากแบล็กเบิร์นไปร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยราคา 15 ล้านปอนด์เมื่อปีก่อน แต่น่าเสียดายที่ช่วงเวลาของเขากับทีมงูใหญ่ โรนัลโดดันโดนอาการบาดเจ็บเข้ามาเล่นงาน ถึงขนาดต้องพักทั้งฤดูกาลทำให้ช่วงเวลา 5 ซีซั่นของโรนัลโดเขายิงได้ 59 ลูกจาก 99 เกม คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพได้เพียงใบเดียว ในซีซั่น 1997 ถึง 1998 ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ